ทรมานมากเพิ่งถูกแฟนบอกเลิกบทความโดยดังตรินจัดทำโดยวานิดาชูสังเรากำลังทรมานมากแฟนเราเพิ่งบอกเลิกด้วยเหตุผลระหว่างเราที่ไม่มีทางอยู่ด้วยกันได้เนื่องจากมีความสัมพันธ์แบบยากที่จะถูกยอมรับเราเข้าใจเหตุผลดีแต่การมีเขาอยู่ทำให้เราอุ่นใจมากกว่าอยู่คนเดียว ทรมานใจเหลือเกินกับการต้องอยู่ไปวันวันโดยไม่มีเขาถ้าไม่เหนี่ยวรั้งเขาไว้เราจะอยู่ยังไงอย่าคิดว่าเราเป็นฝ่ายถูกทิ้งให้คิดว่าเราเป็นฝ่ายเลือกที่จะทิ้งขยะชิ้นหนึ่งออกจากใจอย่าคิดว่าเราต้องเป็นฝ่ายเหงาให้คิดว่าเราเป็นฝ่ายเลือกพักร้อนอย่างสบายใจสักระยะ อย่าคิดว่าเราเป็นฝ่ายทรมานให้คิดว่าเราเป็นฝ่ายเลือกทําความสุขให้แก่เขาอย่าคิดว่าเราควรเหนี่ยวรั้งเขาไว้ให้คิดว่าเราควรเป็นฝ่ายให้อิสระเป็นทานแก่คนอื่นถ้าเปลี่ยนมนโนกรรมคือกรรมทางความคิดจากมืดเป็นสว่างได้ชีวิตก็จะสว่างเองครับ จิตที่สว่างย่อมอบอุ่นเป็นสุขมีแต่ใครๆวิ่งมาหามีแต่ความอิ่มเต็มเบิกบานมีแต่อยากได้อิสระให้ตนเองและใครๆทั้งโลกจำไว้ว่าทำใจได้ก็เจอคนใหม่ได้แต่ถ้าทำใจไม่ได้ก็เจอแต่น้ำตากลิ่นเก่าท่าเดียวให้ตัวคุณในวันนี้เป็นคนเลือกอย่าให้ตัวคุณที่ตายไปแล้วเมื่อวานเป็นคนเลือก จะตัดใจจากคนรักเก่าได้อย่างไรจะตัดใจจากคนรักเก่าได้อย่างไรพยายามทุกวิถีทางแล้วทั้งอ่านหนังสือทั้งสวดมนต์ทั้งทำใจคิดต่างๆนานาพอใช้อุบายอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งก็เหมือนจะได้ผลบ้างแต่พอเวลาผ่านไปใจก็วกกลับมาที่เก่าอีกกลุ้มใจมากเหมือนจะไม่สามารถตัดได้ขาดอย่างแน่นอนตลอดไป ที่คุณอ่านหนังสือสวดมนต์หรือพยายามเนึกคิดไปต่างๆเพื่อให้เกิดการตัดใจนั้นล้วนแล้วแต่เป็นแค่ยาแก้ปวดชั่วคราวคุณไม่ได้กำจัดตัวเชื้อโรคที่ฝังอยู่ในตับไตไส้พุงออกไปเลยฉะนั้นพอยาแก้ปวดหมดฤทธิ์เชื้อโรคก็มาผลัดเวรแผลงฤทธิ์ต่ออาการที่ถูกต้องของการถอนพิษรักนั้นไม่ใช่ความพยายามตัดใจ เพราะใจเป็นสิ่งที่ไม่มีคมมีดชนิดไหนตัดได้ขาดพฤติกรรมทางจิตที่ถูกต้องก็คือสละออกซึ่งเป็นอาการที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่คุ้นเคยเนื่องจากเคยชินที่จะเอาเข้าตัวกันทั้งนั้นซึ่งนั่นแหละครับคือการเพราะชำนิสัยหวงทุกหวงยางเหนียวยึดติดกับปฏิกูลทางอารมณ์โดยแท้ แต่ละคนมีพลังหรือศักยภาพในการสละออกแตกต่างกันและศักยภาพดังกล่าวนี้ไม่ใช่มีกันด้วยความบังเอิญกับทั้งไม่ใช่ความสามารถเฉพาะทางจิตที่มีดีที่สามารถสลัดขยะหรือปฏิกูลทางอารมณ์ออกได้ง่ายนั้นคือจิตของผู้ที่เคยชินกับการสละออกเป็นประจำอยู่แล้วไม่เฉพาะเรื่องรักใคร้หรือเรื่องเงินเงินทองทอ,งอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่เป็นการมองภาพกว้างภาพรวมถ้าคุณอ่านเกมของจิตออกจะเห็นความสัมพันธ์ทั่วถึงกันหมดไม่มีใครฝึกเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในการตัดรักแต่ทุกคนสามารถฝึกที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสละอารมณ์ส่วนเกินกันได้ทุกแง่เมื่อพูดถึงการฝึกคุณจะต้องนึกถึงการทำไปตามลำดับขั้นจากง่ายไปหายาก ในที่นี้คุณจะฝึกสละก็ต้องไล่ลำดับจากการให้ในสิ่งที่สามารถให้ได้ง่ายๆก่อนสำคัญคือคุณต้องทำเป็นประจำจนกระทั่งจิตเกิดความชินในอารมณ์อยากให้อยากสละออกตามหลักการแล้วการสละทรัพย์เล็กๆน้อยๆที่เป็นส่วนเกินของตนให้ผู้อื่นหรือสัตว์อื่นจัดเป็นอุบายฝึกจิตคิดสละขั้นพื้นฐาน ยกตัวอย่างเช่นถ้ามีหมาแมวจรจัดเข้ามาในบ้านซึ่งพบได้เป็นปกติทั่วทุกหัวระแหงคุณเหลือเศษอาหารเช้าหรือเศษอาหารเย็นที่จะทิ้งอยู่แล้วก็แค่เอาใส่จานให้พวกมันหมายเหตุผู้อ่านสำหรับข้อนี้การจะให้อาหารหมาแมวก็ต้องดูด้วยนะครับระวังอย่าให้มีกระดูกหรือมีก้างปนไปรวมถึงอาหารที่มีเครื่องปรุงนั้นเป็นอันตรายต่อหมาแมวอย่างมากนะครับ หรือแม้ถ้าคุณอยู่ในเขตที่มีน้ำมีบอ่อซึ่งสัตว์เล็กๆอาศัยอยู่เพียงสาดน้ำล้างจานอาหารที่มีเศษข้าวเศษเนื้อติดอยู่ลงไปโดยคิดว่าดีแล้วเศษอาหารนี้จะตกถึงปากถึงท้องพวกสัตว์ในน้ำนี่พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าเป็นที่มาแห่งบุญเช่นกันอย่าดูถูกว่าการให้ของเล็กน้อยเป็นเรื่องเล็กน้อยเพราะเมื่อคุณให้จนเป็นอารมณ์ชินที่จะสละแล้ว ก็เป็นการเพราะนิสัยในทางทานเป็นผู้สามารถให้โดยไม่จำเป็นต้องให้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนอาน,นิสงของการเป็นบุคคลเช่นนั้นหละคือที่มาของกำลังของใจที่มาของความสามารถสละขยะส่วนเกินออกจากใจโดยง่ายหากคุณยังไม่มีกำลังยังไม่รู้จักความสุขในการสละออก การทิ้งขยะย่อมยากแต่เมื่อเริ่มเป็นสุขกับการทิ้งขยะบ้างแล้วพอเกิดอารมณ์อะไรบุคคลหรือวัตถุไร้ค่าใดๆใจก็ฉลาดพอจะเริ่มเห็นตัวอารมณ์นั้นเป็นส่วนเกินตรงนี้ต้องฝึกด้วยคือฝึกเห็นว่าตัวอารมณ์อะไรนั่นแหละเป็นส่วนเกินทำนองเดียวกับเห็นเศษอาหารเหลือทิ้งหรือเลษสกปร,รกในปากที่ไม่จำเป็นต้องอมไว้ ยังไม่ต้องหวังว่าจะทำได้อย่างดีในระยะเริ่มตน้นแต่คุณจะพบว่าหากมันฝึกสละของเล็กๆน้อยๆฝึกสละความถือโกรธผูกใจเจ็บฝึกกระทั่งเจียดเงินส่วนเกินของไรายได้เพื่อทำบุญทั้งกับคนอนาถาซึ่งอยู่ต่ำกว่าเรื่อยไปจนถึงพระสงฆ์องค์เจ้าผู้มีศีลสัตว์ผู้อยู่สูงกว่าในที่สุดจิตจะมีอนุภาพมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเกิดพลังความสว่างมีศักยภาพสูงในการคิดสละซึ่งเมื่อบวกกับการฝึกหัดมองให้เห็นชัดว่าอารมณ์อะไรเป็นเพียงปฏิกูลของจิตในที่สุดคุณก็จะสลัดได้ราวกับคนถมเสเลจลงพื้นโดยปราศจากความหวงแหนแม้แต่น้อย